ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอ้าวตั้งใจฟังทางนี้นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน เป็นสัปดาห์ที่นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวสามดวงนะครับดาว ศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์นั้นตีโกณถึงลัคนานะครับตีโกณเนี่ยหมายถึงว่าทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะ กับลัคนาพิจิก ซึ่งเป็นการตีโกณที่ทำให้ดวงของคุณนั้นมีความเข้มแข็ง นะครับคุณนะครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปร่วมตีโกณอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าคุณจะนะครับจะต้องเคลียร์งานสำคัญสำคัญนะครับให้สำเร็จลุล่วงภายในสัปดาห์หน้า แล้วก็คุณจะทำสำเร็จด้วยนะครับหรือว่าคุณจะริเริ่มอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในเรื่องของงาน ก็ล้วนแล้วแต่ไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ ซินแสหมิงมีความเห็นว่าการงานจะเข้าที่เข้าทางขึ้นด้วยความสามารถของคุณนะครับหรือคุณอาจจะได้ทีมงานหรือคนที่คอยแนะนำที่ดีให้งานสำเร็จผลได้อย่างดีมันโดดเด่นนะครับในสัปดาห์หน้านี้ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันที่คุณนั้นแฮปปี้มีความสุขนะครับพอมาถึงวันอังคารที่ สามสิบ วันนี้แหละครับที่คุณจะรู้สึกจุกจิกใจยุ่งยุ่งหม่นหม่น มีเรื่องไม่สบายใจ นะครับหรือว่ามีความคิดออกไปทางลบทำให้ตัวเองนั้นไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็มาถึงในวัน พุธที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็นวันที่คุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของงานหรือมีความสุขมีความแฮปปี้มากยิ่งขึ้น วันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะทั้งหญิงทั้งชายเลือดจะไปลมจะมาหรือว่าจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นจู่ๆก็มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดขึ้นมาเฉยๆเป็นไปได้นะครับในวันจันทร์ในวันพฤหัสนะครับพยายามไปมองอะไรทำอะไรที่มันโสภาอย่าไปจับเจ้าอย่าไปคิดอะไรออกไปในทางลบนะครับพอเข้ามาในช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ นะครับที่สองที่สามที่สี่ก็กลับเป็นวันที่แฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้น เรื่องการเงินการทองนะจะคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์จะไม่คล่องได้ยังไงล่ะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินที่ย้ายในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ย ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นตำแหน่งปทุมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศี พิจิกนะปทุมเกณฑ์นี้ก็ทำให้คุณนั้นการเงินการทองคล่อง หรือมีโอกาสมีลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆได้ไม่ยากหรอกนะครับตั้งใจก็แล้วกันครับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ส่วนเรื่องความรักนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักที่โคจรไปตำแหน่งมหาอุดนั้นคุณมีความรู้สึกสบายใจ happy มีความสุขอย่างมากคุณน่าจะได้รับอะไรบางอย่างที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขหรือการแสดงออกบางอย่างที่ดีๆจากคนรักนะครับ เป็นช่วงสัปดาห์ที่จะมีความ happy ในเรื่องของความรักคนโสดน่าจะมีใครมาชอบพอมาถูกใจกันก็เป็นไปได้ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเพราะว่า โดยเฉพาะดาวศุกร์เองเนี่ยเป็นโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยมันมีกำลังอยู่แล้วแล้วก็มาตีโกนถึงชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยความรักก็น่าจะ happy มากขึ้นกว่าช่วงสัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมาทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล